สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้ก็เข้าสู่เดือนกันยายนแล้วเราก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาประจำครึ่งเดือนแรกกัน คือตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนของชาวลัคนาราศีกรกฎกัน ก่อนอื่นอาจารย์ต้องบอกว่าขอให้คุณเนี่ยรับชมรับฟังไว้เป็นเพียงแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้น เพราะเรื่องจะเกิดมากเกิดน้อยตรงมากตรงน้อยขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละท่านด้วยนะ และอาจารย์ก็ได้ทำคลิปนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอิทธิพลของดาวมฤตยูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา และจะอยู่กับพวกเราแบบนี้ไปเจ็ดปีเลยนะคะ และอิทธิพลของดาวพระราหูที่ยกย้ายราศีเมื่อวันที่สามสิบมีนาโดยประมาณนะคะ และจะอยู่แบบนี้กับเราไปจนถึงประมาณตุลาปีหกหกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านไหนที่อยากจะรู้จังหวะชีวิตแบบยาวๆ จะต้องรับมืออย่างไรกับดาวสองดวงนี้ จะได้ปรับตัวทัน หรือจะได้เก็บเกี่ยวเรื่องที่ดีๆของดาวสองดวงนี้ได้ ก็สามารถเข้าไปคลิกรับชมรับฟังในลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ได้เลย และที่สำคัญอาจารย์ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันเสมอมา ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆ พลังงานบวกดีๆที่ให้อาจารย์เสมอมาด้วย อาจารย์ก็ขอขอบคุณจากใจจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณรับชมรับฟังไว้ให้เกิดประโยชน์นะคะ เอาไปใช้ประกอบการดำเนินชีวิตให้ได้กำไร และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะ ผิดพลาดพลั้งประการใดไปก็ให้อภัยซึ่งกันและกัน ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎก็ยังคงมุ่งมั่นกับเรื่องของการหารายได้ เรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับตนเองสร้างฐานะให้กับครอบครัว ท่านเองอาจจะได้มีการติดต่อนะคะ หรืออาจจะไปทำธุรกรรมทางด้านการเงินเข้ามาเยอะหน่อย ช่วงนี้เรียกว่าจะมีการสื่อสารพูดคุยเจรจาเข้ามามาก ในด้านดีคือท่านยังคงได้รับกระแสที่ดีจากดาวพระพฤหัสบดีด้วยนะคะ ซึ่งเป็นสุภเคราะห์ใหญ่ให้คุณกับชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างดีด้วย และเป็นดาวที่เกี่ยวกับการได้รับการเยียวยาได้รับการช่วยเหลือ ได้รับความคุ้มครองนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือและเคารพด้วย เรียกว่าเป็นช่วงที่ผลบุญเนี่ยหนุนนำนะคะ โดยที่ดาวพระพฤหัสบดีเลขห้าได้ส่งกระแสฤทธิโยคมาถึงจุดเกิดของท่าน และแถมกระแสฤทธิโยคนี้ก็ยังมาทับกับดาวพระศุกร์ที่โคจรทับจุดเกิดของท่านอีกด้วย ได้คู่ทรัพย์คู่โชค ทำให้ที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ท่านมีเกณฑ์มีโชคมีลาภ หรือถ้าไม่ใช่โชคลาภก็อาจจะมีโอกาสที่ดีเข้ามาในชีวิต จะทำอะไรก็ได้รับความสะดวกสบายจากผู้หลักผู้ใหญ่ จากคนในสังคม เรียกว่าเมื่อที่ท่านทำดีมาตลอดเนี่ย ผลดีจะตอบแทนท่านและจะอยู่แบบนี้นะคะ ไปจนถึงปีหน้าประมาณ เมษาเลยก็ว่าได้นะคะเพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยนะอยู่ในภพสุภะแบบนี้เรียกว่าผลบุญหนุนนำทำดียิ่งขึ้นทำดียิ่งเจริญทำดียิ่งรุ่งเรืองแต่ท่านไหนที่ทำไม่ดีก็จะถูกเช็คบิลเช่นเดียวกันเพราะดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวแห่งความยุติธรรมด้วยก็เหมือนกับผู้พิพากษาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะมันทำแต่สิ่งที่ดีสิ่งที่งามสิ่งที่ถูกต้องเข้าไว้รับรองว่าท่านจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองต่อให้ดวงชะตาของท่านตกแค่ไหนก็ตามท่านก็จะตกไม่มากจะมีทางออกนะแต่ระยะนี้ดาวพฤหัสบดีนะคะดวงนี้ยังโคจรวิกลคติอยู่ก็คือเดินถอยหลังพักองศาและจะเดินวิกลคติแบบนี้ไปจนถึงเดือนธันวาปีนี้ด้วยแต่ถึงอย่างไรก็ยังส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎอยู่อย่างแน่นอนแต่ท่านเองเนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นกระแสของดาวคู่ศัตรูอยู่คือดาวพระเสาร์นั่นเองนะคะเลขเจ็ดที่โคจรเล็งยันกับดาวพระศุกร์เลขหกศุกร์กับเสาร์เป็นเสี่ยงศัตรูทำให้ท่านอาจจะถูกขัดลาภหรือขัดเงินหาเงินมาได้ก็เก็บไม่อยู่มีรายจ่ายหรือมีศัตรูเข้ามาคอยเบียดเบียนบางท่านก็ถูกหลอกถูกโกงไปเลยก็มีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงจุดนี้ต้องระวังแต่มันจะเป็นแค่เนี้ยไปแค่สองวันของเดือนกันยายนแต่พอหลังจากวันที่สองกันยาไปแล้วดาวพระศุกร์นะคะจะโคจรหลบมุมดาวคู่ศัตรูเข้าพบการเงินของท่านคือภพกดุมภะนั่นเองความอึดอัดใจอุปสรรคปัญหาต่างๆที่เข้ามาถาโถมท่านการถูกขัดลาภก็จะเริ่มลดน้อยลงไปด้วยทีนี้เราก็มาดูกันเรื่องของการเงินกันเลยนะคะดาวการเงินของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองได้โคจรอยู่ในภพการเงินได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีแบบนี้นะคะคือตำแหน่งที่มั่นคงและทับกับดาวพระศุกร์เลขหกได้คู่สมพลคู่สมพลคือคู่ที่ดีเด่นเสริมพลังอำนาจทางด้านการเงินให้ท่านมีเกณฑ์มีโชคมีลาภมีความสำเร็จทางด้านการเงินเข้ามาด้วยใครที่ทำอะไรติดขัดเรื่องของการเงินอยู่จะคลี่คลายไปในทางที่ดีโดยเฉพาะพอหลังจากวันที่สองนะคะกันยายนไปแล้วดาวพระพุธเองก็จะโคจรถอยหลังเข้ามาในภพการเงินของท่านอีกได้ตำแหน่งมหาจักรบวกราชาโชคยิ่งหากจะติดขัดสิ่งใดเกี่ยวกับเรื่องเงินนะลองไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ด้วยหรือหากจะไปขอความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยก็ควรมีของฝากติดไม้ติดมือก็จะเป็นการเปิดทางให้ท่านเนี่ยมีความราบรื่นและท่านเองเนี่ยก็มีเกณฑ์จะได้สิ่งที่ดีสิ่งที่งามเข้ามาในชีวิตด้วยบางท่านอาจได้โชคลาภมาเป็นของแถมอีกต่างหากนอกจากได้เงินแล้วมีรายได้ดีแล้วผู้ใหญ่เมตตาแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลบุญวาบุญภาวาสนาส่ง ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามาเป็นของแถมให้ท่านด้วย ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยจะมีเครดิตดีนะคะ จะไปทำเรื่องเกี่ยวกับการนัดหมายพูดคุยเจรจาหรือธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ย ก็นับว่าเป็นจังหวะที่ดี การค้าการขายก็จะเริ่มคึกคักด้วย ของที่ไม่เคยขายได้เลย ของที่ดองสต็อกค้างสต็อกอยู่ ก็จะกลับขายได้ แต่ต้องเป็นของดีนะคะ มีคุณภาพนะคะ อย่าทำให้เครดิตของท่านต้องเสียเด็ดขาด และการที่มีดาวกระจุกตัวกันอยู่สามดวงแบบนี้ในภพการเงินของท่าน คือดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ ดาวพระพุธเนี่ย เป็นดาวดีแบบนี้ ทำให้ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย จะได้เงินเข้ามาหลายทางด้วย ท่านใดที่ทำงานหลากหลายอาชีพ หลายอย่างเนี่ย ถือว่าได้เปรียบ รายได้ที่เข้ามาในช่วงนี้จะมาจากการพูดคุย เจรจา การติดต่อ การเป็นนายหน้าตัวแทน หรือได้จากพวกอสังหาริมทรัพย์ คอนโด บ้านรถที่ดินอะไรแบบนี้ หรือได้เป็นค่าเปอร์เซ็นต์จากงานที่ท่านเข้าเข้าไปร่วมทำกับคนอื่น ทำงานเป็นทีมหรือเป็นโครงการโปรเจกต์เข้ามาด้วย หรือได้จากการประมูลงานนะคะ จากการต่อสู้แข่งขันทางด้านธุรกิจ เรียกว่าแทบทุกสายงานทุกอาชีพเนี่ย ด้านการเงินนับว่ายังคงอยู่ในกระแสที่ดีและดีมากด้วย แต่ต้องบอกก่อนว่าตามวาสนาพื้นดวงเดิมแต่ละท่าน ถ้าชาวลัคนาราศีกรกฎหรือผู้ที่เข้ามารับชมรับฟังมาถึงจุดนี้แล้ว ผูกดวงวางลัคนาของท่านได้จุดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎเนี่ย อย่างน้อยการเงินของท่านต้องดีแน่นอน จะดีมากดีน้อยก็อีกเรื่องหนึ่ง สำหรับการใช้จ่ายหรือค่าใช้จ่ายเนี่ย ก็คงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องของงาน หรือการลงทุนไปกับเรื่องของงาน หรือตัวท่านเองนี่แหละ ใช้จ่ายผิดที่ผิดทางนะคะ ลำดับความสำคัญผิด ก็ขอให้เมื่อการเงินดีแล้วแบบนี้ ท่านต้องวางแผนการเงินแบ่งสรรปันส่วนว่าส่วนไหนฉันจะใช้ ส่วนไหนฉันจะเก็บ ก็ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองด้วย ทางด้านการงาน ดาวการงานของชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ย ก็คือดาวพระอังคารนะคะ เลขสามยังโคจรอยู่ในภพลาภะ คือภพที่ดีมากเลยภพลาภะนี่คือภพของความสำเร็จ แม้ว่าดาวพระอังคารได้ตำแหน่งปักรักเกษตรทางโหราศาสตร์ไทยถือว่าตำแหน่งที่อ่อนกำลังลง แต่ดาวพระอังคารดวงนี้กลับได้ตำแหน่งราชาโชค ควบอีกตำแหน่งหนึ่งทำให้ปัญหาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานที่เข้ามาเนี่ยจะมีตัวช่วย จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือท่าน หรือตัวท่านเองเนี่ยจะใช้ความสามารถสติปัญญาของท่านแก้ไขปัญหาไปได้ เรียกว่ารู้จักพลิกแพลงรู้จักดูเกมดูการตลาดออก งานที่เข้ามาในช่วงนี้นะบอกเลยว่าเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งแรงกาย แรงใจลงมือทำนะคะ อยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ได้หรอก เป็นงานที่ต้องแบบต้องลุยอ่ะ นะและเป็นงานที่ตัวท่านเองเนี่ยต้องเป็นคนทำมากกว่ามากกว่าไปพึ่งพาคนอื่นเพราะถ้าท่านพึ่งพาคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจที่ท่านทำเองและการที่กระแสดาวพระเสาร์นะคะเลขเจ็ดส่งกระแสไปถึงดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวการงานแบบนี้จะทำให้งานที่เข้ามาในช่วงนี้จะเป็นงานยากเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบเป็นงานที่ต้องมีขั้นมีตอนใช้เวลานะคะจะด่วนได้ไม่ได้เลยต้องให้เป็นไปตามขั้นตอนแต่ถึงอย่างไรนะความก้าวหน้าทางด้านการงานก็ยังคงดีอยู่และงานที่ถูกโฉลกในช่วงนี้ก็จะเป็นงานที่ทำแทนคนอื่นหรืองานตัวแทนรับงานเข้ามาเป็นงานจ็อบๆหรือเป็นโครงการเล็กๆทำแล้วจบรับตังก็ได้หรือเป็นงานที่ต้องคอยบริการไปแก้ไขปัญหาปรับปรุงอะไรพวกนี้นะคะเปลี่ยนแปลงรูปแบบงานตลอดเวลาเลยหรือเป็นงานที่ต้องมีการเดินทางบ่อยงานที่ต้องมีการไปติดต่อพูดคุยประสานงานเจรจาหรืองานที่ทำกับบริษัทต่างชาติเนี่ยงานทั้งหมดทั้งมวลนี้ถือว่าดีถูกโฉลกในช่วงนี้เพราะฉะนั้นท่านไหนที่จะไปสมัครงานนะคะให้เลือกงานตามที่อาจารย์บอกดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าจะตรงดวงในช่วงนี้มากแต่สายงานอื่นก็อย่าท้อถอยนะคะเพราะการเงินของท่านยังคงดีอยู่แม้งานจะเหน็ดเหนื่อยท่านก็จะสามารถแก้ไขปัญหาไปได้อาจารย์ดูว่าในเรื่องของการงานเนี่ยคงไม่มีปัญหาอะไรมากแต่ว่าควรจะพึ่งพาคนอื่นเนี่ยอาจจะไม่ได้ดั่งใจท่านสักนิดหนึ่งทางด้านสุขภาพตัวท่านเองต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพทางด้านสุขภาพจิตสุขภาพใจมากกว่าสุขภาพทางกายไม่เท่าไหร่สุขภาพจิตสุขภาพใจเนี่ยจะเข้ามาท่านจะมีความวิตกกังวลคิดมากนู่นนี่นั่นพยายามไปอยู่ในจุดที่มีพลังงานบวกส่วนท่านใดที่ใช้ชีวิตอยู่กับงานมากเรียกว่าใช้เวลาอยู่กับที่ทำงานมากกว่าที่บ้านเนี่ยต้องระมัดระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในที่ทำงานระวังฟืนระวังไฟที่จะเกิดขึ้นส่วนท่านไหนที่ เอาบ้านมาเป็นออฟฟิศอะไรแบบนี้ต้องระมัดระวังนะคะเกี่ยวกับฟืนไฟด้วยทางด้านความรักคนโสดคนที่จะเข้ามาในช่วงนี้นะจะเป็นคนที่ชัดเจนเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองสังคมดีสังคมจัดเลยแต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะที่จะมีก็คือระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับรักซ้อนซ่อนรักไม่ว่าทั้งตัวท่านเองและคนที่เข้ามาด้วยเพราะฉะนั้นดูใจกันดีๆให้ชัดเจนให้เคลียร์นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไป ทางด้านคนมีคู่ครองแล้วเนี่ยคู่ครองของท่านอาจจะรู้สึกวิตกกังวลใจนะคะต้องการกำลังใจในช่วงนี้และตัวคุณเองและตัวคู่ครองเนี่ยดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะควรจะต้องแบ่งสรรเวลามาเติมเต็มความรักให้กันบ้างนะทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกรกฎอาจารย์ก็ขอขอบคุณนะคะขอให้คุณเนี่ยเอาคำพยากรณ์ของอาจารย์ไปใช้เกิดประโยชน์ในการดำเนินชีวิตนะและท่านไหนที่อยากจะเข้ามารับการพยากรณ์เป็นรายส่วนตัวกับอาจารย์ก็สามารถติดต่อมาทางลิงก์ที่อาจารย์จะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์ได้เลยนะคะอาจารย์ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ